ก็ คือมีคนบอกอยากเห็น trigger ของไอ้ Boss ตัวเนี้ยเยอะมาก ก็ คือไม่รู้จะห่วงอะไรนักหนา <laughs> ก็วันนี้ให้ดูแล้ว เดี๋ยว โอ้ว่าผมลืมปิดตรงนี้ ก็ว่าอยู่เหมือนลืมอะไร โอ้ ก็ว่าอยู่ว่าลืมอะไรตอนนั้น โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ โอเคไหมท่านผู้ชมข้างใน trigger มัน ก็ trigger บอกเลยโคตรง่ายนะครับท่านผู้ชม ง่ายมากเดี๋ยวให้ดูเลย ดูนะได้รับ damage นะโคตร trigger โคตรน้อยเลย น้อยไหมครับท่านผู้ชม ก็คือแบบ ก็ตั้งแบบว่า เมื่อสิ่งมีชีวิตตัวใดได้รับ damage ก็ตั้งเป็น Boss หิมะตรงนั้นนะแล้วก็แบบเดี๋ยวปิดปุ่ม ก็แบบให้ท่านผู้ชมแบบคือ ก็ลืมบอกตรงนี้ เดี๋ยวหาอันหนึ่ง เอาเครื่องนี้มาก่อน เนี่ย เจนว่ามีคำว่ารอเวลา 0.5 วิใช่ไหมถึงจะบินก็คือตรงเนี้ย มันขึ้นอยู่กับเฟรมด้วย คือที่เกิดมันขึ้นอยู่กับเฟรมของตัวละครที่เราใช้ แล้วก็เจอโมเดลเก่าด้วย นี่ จะสนตัวเมื่อกี้นี่ คือมันขึ้นกับเฟรมตรงเนี้ย ก็คือ 10 เฟรมเท่ากับ1วิ 0.5 ก็คือ5เฟรมจะเท่ากับ 0.5 วิ 1เฟรมก็เท่ากับ1วิ เท่ากับ 0.2 วิ เนี่ยแบบเนี้ย คือพอผ่านไป5เฟรมปุ๊บก็จะ 0.5 วิ แล้วจะมีขึ้นมาแล้วก็แบบ ให้ trigger ใหม่นะไม่เอาแน่นอน ไอ้ควันนี่เอฟเฟกต์ตอนมันพุ่งท่านผู้ชม แล้วก็ ย้ายไปข้างหน้าความเร็วหนึ่งที่ต้องเป็นหนึ่งเพราะว่า คือแค่ระดับหนึ่งมันก็สูงแล้วอะ เดี๋ยวไปดูที่ระดับสองจะขนาดไหน เดี๋ยว เนี่ยระดับสอง นี่คือถ้าเป็นอันดับสอง ก็จะประมาณนี้เป็นระดับสอง เพลง ผมลืมปิดเพลงนะผู้ชม นี่ระดับสองก็จะสูงประมาณเนี้ย คือข้อเสียคือระดับสองมันจะเป็นแบบเนี้ย น้ำมนต์เสีย ก็จริง นี่ก็ไปอัปเดตใหม่ก็ได้นะแบบโดดสูงกว่าแบบโดดรัวกว่าเดิมแล้วก็ปิด damage ฟิสิกส์ แบบว่าก็แบบโดดสูงกว่าเดิมอย่างเงี้ย แบบโดดสูงขึ้นแบบความยากเพิ่มขึ้นเงี้ย แบบคือจะกัดจังแบบว่ากัดจังหวะยากขึ้นก็ประมาณเนี้ย สำหรับคนอยากทำแบบเนี้ย ให้ปิดเมื่อกี้ด้วยแล้วแบบพอสิ่งมีชีวิตผู้เล่นตกก็จะไม่รับ damage ก็ประมาณเนี้ยก็แบบจะยากๆหน่อย เออเป็นสูงก็ได้ดีกว่าเออ แล้วเราผมไม่ทำตั้งแต่แรก เอออันนี้ก็ไม่เข้าใจ เออสวัสดีท่านผู้ชมต่อเข้าเรื่องต่อ ไปต่อ หลังจากที่สูง5วิใช่ไหมแบบก็ต้องให้สิ่งที่แบบคือแบบ นี่ที่อยู่นะถ้าผมไม่ปิด S2 ของนี้จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คือ สิ่งไม่สามารถถูกโจมตีกับไอ้ buff เนี่ยถ้าปิดก็จะประมาณนี้แหละ เลยลืมเลย มันก็จะประมาณเนี่ยแบบจะไปที่นรกมาก ไม่ใช่นรกนะรกเลย คือถ้าสิ่งที่มันอัปเดตแบบแล้วพูดไปตีมรัวๆเงี้ย คือมันก็กระโดดสูงแบบมากๆ คือเอาง่ายคือ trigger มันจะรวนๆอ่ะถ้ามันพลาดนะถ้ามันกระโจมตีแบบโดนโจมตีก็จะรวนๆประมาณเนี้ย แล้วทำให้คนมันจะงงๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปปิดด้วย เอาง่ายคือถ้าเราปิดไว้อะหรือไม่ได้ใส่มาคือแบบ มันจะให้บอสอะไอ้ trigger เนี้ยคือแบบมันจะรวนๆเออๆหน่อย ก็เนี่ยทำงานแล้ว trigger มาเนี่ย โอเค อธิบายละเอียดได้ไหมทีเนี้ย ก็อีกอย่างของไอ้บอยมาเนี่ยผมได้อัปเดต phase 2มันแล้ว ก็ให้ดูในคลิปนี้เลยแล้วกัน phase 2ของมัน คือ phase 2ก็แบบจะยากๆหน่อย โอ้ แค่ phase หนึ่งก็แค่อัปเดตมา phase หนึ่งก็ยากแล้วแล้ว phase 2นี่ ผู้เล่นธรรมดาจะไปเหลืออะไร โอ้ นี่ขนาดคนสร้างเองยังไม่เอาไม่รอดอ่ะ คือ phase 2ต้องรีบตีเอา phase 2คือเอาระยะไกลถ้าไม่ค่อยคือต้องใช้ระยะไกลใน phase 2ของมันอ่ะ คือ phase 2เดี๋ยวให้ดูว่ามันต้องใช้ระยะไกล รอแป๊บ เดี๋ยว เนี่ย phase 2ก็จะมานี่แหละมันจะฮิวตัวเองได้ไงหรือจะ คือระยะไกลจะมี damage มันน้อยมากระยะไกลอ่ะระยะไกลอ่ะเนี่ยแค่25แต่ข้อเสีย phase 2มันก็คือมันจะรับ damage จากระยะไกลมากขึ้นเดี๋ยวให้ดูเลย โอเคไหมระยะไกลทำ damage มันได้ดีกว่า โอเคชนะแล้วแค่เนี้ย ก็ง่ายๆท่านผู้ชมง่ายๆส่วนเรื่อง trigger ให้มองให้สิ่งมีชีวิตมี phase 2ในตัวเดียวกันโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเพิ่มก็ คลิปหน้าแล้วกันเพราะตอนนี้ขี้เกียจ เดี๋ยวก็ต้องมาสอนสร้างทาบีอีกแล้วก็คนก็ขอให้สร้างนู่นนี่นั่นเยอะมากเลย ก็จำว่าผมนั้นไม่ใช่บุคคลที่ขยันพอที่จะมาทำเพราะว่าเป็นคนนั้นที่โคตรขี้เกียจ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจด้วยแหละ มีคนนึงก็บอกให้สอนสร้างทาบีสอนสร้าง SCP 6682 SCP นู่นนี่นั่นอยู่ได้แบบ ให้เราสอนสร้างเกรงใจบ้างเถอะ หรือไม่ก็สร้างเองเลยจบ แต่ว่าไปแล้วก็อัปเดตพื้นที่หน่อยก็ได้ โอเคขี้เกียจแล้ว จะไปทำปกแมปใหม่ดีกว่า อันเก่าดูแปลกๆเฮ้ยดูแปลกๆเดี๋ยวนี้ก็มี คือผมจะเป็นคนพูดเร็วนิดนึงนะถ้าใครฟังไม่ทันก็ไปปรับ speed เอาเอง คือที่ผมสร้างเป็น V3 เพราะว่าคือ V2 คนส่วนใหญ่บอกว่าโมเดลมันแปลกๆก็เลยแบบ ก็เนี่ยนี่คือเวอร์ชันแรกเดี๋ยวผมรวมเวอร์ชันให้ดูเลยแล้วกันรวมเวอร์ชัน นี่ก็จะเป็นอันแรกสุดเลย ถือว่าเป็นคลิปแถมแล้วกัน แบบเสริมแล้วกันเนี่ย รวมทุกเวอร์ชันเลยจบ ไหนวะเนี่ย ไงเราจะรวมทุกเวอร์ชันมัน ก็จะเห็นว่าเวอร์ชันแรกนั้นจะเป็นแบบไม่มีอะไรนี่คือของปี2019นะ คือโมเดลเนี้ยเป็นโมเดลเดี๋ยวผมไม่ได้อัปเดตมา3ปีเต็มอะ คือ3ปีเต็มนะตัวเนี้ยที่ไม่อัปเดตมาถ้าเทียบกับพวกไซคือโมเดลอัปเดตบ่อยสุดก็ตัวเนี้ย Siren Head อะคืออัปเดตบ่อยมากโมเดลเนี้ย แต่โมเดลเนี้ยคือไม่ได้อัปเดตแล้วก็แบบมันก็ไม่ได้อัปเดตด้วย คือมันได้รับการอัปเดตน้อยมากของตัวเนี้ย ก็เข้าเรื่องต่อ แล้วปิดคลิปยังวะ ใช่